สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับสิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้าทุ่มเศษๆรอบดึกครับ อีกไม่นานทุกคนต้องติดโควิด สิบเก้า ครับแนะนำฉีดวัคซีนให้ครบครับ ก็เป็นข้อมูลจากเพจ หมอมนูญ ลีชเวงวงศ์ เอฟ ซี ครับ รายละเอียดเป็นอย่างไร ลองไปชมไปฟังกันครับ เมื่อวานนี้ครับ สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่เพจ คุณหมอมนูญ ลีชเวงวงศ์ เอฟ ซี ก็ได้โพสต์ ข้อความนะครับน่าสนใจนะครับ คุณหมอมนูญ ลีชเวงวงศ์ซึ่งเป็นคุณหมอเป็นแพทย์นะครับ ได้โพสต์เมื่อวานนี้ สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีบอก นายแพทย์มนูญย้ำอีก นายแพทย์มนูญย้ำ อีกไม่นานทุกคนต้องติด โควิด แนะ รีบฉีดวัคซีนให้ครบ อันนี้ก็เผยแพร่เมื่อ สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบห้า ตีหนึ่ง สี่นาทีแล้วก็ปรับปรุง สิบหกกุมภาพันธ์ตีหนึ่ง สี่นาทีโดยผู้จัดการออนไลน์ก็มี เว็บไซต์ผู้จัดการออนไลน์ก็ไปลงข่าวด้วยนะครับ นายแพทย์มนูญนี่คาดว่า มีนาคมเนี่ยยอดติดโควิดในไทยพุ่งสูง จากนั้นจะลดลงอย่างรวดเร็ว ย้ำทุกคนต้องติดในไม่ช้ารีบฉีดวัคซีนให้ครบแล้วไม่ต้องกังวล ก็จะแนบลิงก์ นายแพทย์มนูญ ลีชเวงวงศ์นะครับ หมอมนูญ ลีชเวงวงศ์ไว้ที่คอมเมนต์แรกให้ท่านผู้ชมอ่านเองนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับตามที่เราอ่านมาเมื่อกี้ก็พอสรุปได้ว่านายแพทย์มนูญ ลีชเวงวงศ์ครับได้พูดว่า ทุกคนจะต้องติดโควิด และก็เดือนมีนาเนี่ยจะมียอดผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จากนั้นก็จะลดลง แล้วก็ โควิดก็ดูเหมือนจะ จบลงเพราะว่า เมื่อคนติดหมดทุกคนแล้วนะครับ ก็จะเป็นขาลงของโควิดต่อไป แต่อย่างไรก็แล้วแต่ท่านคุณหมอมนูญ ลีชเวงวงศ์ก็แนะนำให้ฉีดวัคซีนให้ครบนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ